สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องของ ICE CHANIKA เนาะและนี่คือ CHANIKA TARot นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำ Pick a Card กันอีกเช่นเคยนะ ในหัวข้อที่ว่าด้วยเรื่อง ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถึงคุณนะคะ เขาอยากที่จะบอกอะไรกับคุณเนาะโอเค วันนี้เราก็จะมีไพ่มาให้เลือกทั้งหมดสามกองด้วยกันเนาะวันนี้จะเป็น Pick a Card สั้นๆนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ยาวมากมายเนาะ โอเคสามกอง อืม เดี๋ยวเอาตัวเลขมาวางก่อนละกัน หนึ่ง สอง สาม โอเค เดี๋ยวให้ทุกคนนะคะตั้งจิตเนาะ แล้วก็เลือกกองที่รู้สึกว่าใช่ที่สุดมาหนึ่งกองนะคะ ถึงแม้ว่าหน้าตามันจะเหมือนกันก็ตามเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ อ่า เอาออกไปก่อนละกันนะ มาเริ่มจากคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ กองที่หนึ่ง อืม ไพ่ที่ขึ้นมาเป็นไพ่ดวงจันทร์นะคะ ดวงจันทร์ ช่วงนี้เนี่ยคุณอาจจะมีอะไรที่ต้องคิด มีอะไรที่ต้อง ต้องแบบแก้ปัญหา หรืออะไรที่ทำให้คุณสับสนค่อนข้างเยอะในเรื่องของอารมณ์ หรือว่าหลายๆคนที่เข้ามาเนี่ย มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับ กังวลใจในหลายๆเรื่อง หรือว่าความทุกข์ที่ผ่านมามันอาจจะทำให้คุณกังวล แต่ว่ามองว่าเนี่ยฟ้าเปิดแล้วค่ะ เร็วๆนี้เนี่ยจะมีอะไรดีๆเข้ามา หรือว่าสิ่งที่คุณเหนื่อย สิ่งที่คุณกังวล สิ่งที่คุณแบบว่ากำลังแก้ กำลังแก้ปัญหาในตรงตรงนั้นอยู่เนี่ย มันจะค่อยๆดีขึ้น หรือว่าแม้แต่ความรู้สึกแย่ๆของคุณที่ ที่มันทำมึน ที่มันกังวลหลายๆเรื่อง เนี่ย เร็วๆนี้เนี่ยมันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ อืม หมดทุกข์หมดโศกทุกคน แสดงว่าก่อนหน้านี้เนี่ย คุณคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ คุณอาจจะมีความกังวลในหลายๆเรื่อง ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่องส่วนตัว แต่ว่า อืม ความรู้สึกของแม่หมอเนี่ย ตอนที่อ่านเนี่ย มันจะรู้สึกเหมือนเป็นเรื่องของคนในครอบครัว หรือว่าหลายๆอย่างที่เรารับเคราะห์มา หรือว่าหลายๆอย่างที่เรารู้สึกว่ามัน มันเป็นทุกข์ใจกับเราในก่อนหน้านี้ค่ะ เหมือนตอนนี้เร็วๆนี้มันจะค่อยๆดีขึ้น มันจะหมดทุกข์หมดโศก มันจะมีอะไรที่ เอ่อ ทำให้คุณสบายใจมากขึ้นมากกว่านี้นะคะ อืม แสดงว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีเรื่องกังวลใจ ไม่รู้เป็นเรื่องอะไร แต่ว่าคือไม่รู้เป็นเรื่องงานหรือเป็นเรื่องอะไร แต่ว่าคือมันรู้สึกว่ามีผลกระทบต่อจิตใจเรา มันเซนซิทีฟมากๆเลยอะไรแบบนี้นะ แล้วก็เราก็แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ คิดมากกลับมานอนคิดทุกวันกังวลทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อืม มีไพ่ให้ทาน ผิดที่ผิดทาง แล้วก็อึดอัด อืม โอเค อืม ใน ในสภาพที่ก่อนหน้านี้คุณอาจจะ จะอึดอัดใจกังวลใจในหลายๆเรื่องอะไรเงี้ย บางทีก่อนหน้านี้ไม่แน่ใจว่าตอนช่วงที่คุณทุกข์ใจอย่างเงี้ย คุณอาจจะไปทำบุญมาบ้างแล้ว หรือว่าทำอะไรที่คุณสบายใจในเป็นการแบบจะเป็นทำบุญทำทานหรือว่าทำเป็นการให้คนอื่น มันทำให้คุณรู้สึกสบายใจดีขึ้นมากกว่านี้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ในความกังวลบางอย่างที่ก่อนหน้านี้ที่มันเกิดขึ้นมันอาจจะเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่มัน มันผิดเวลา มันทำ มันทำแบบไม่ค่อยลงล็อกลงรอยสักเท่าไหร่ หรือว่าถ้ามันเป็นเรื่องงานอย่างเงี้ย อาจจะทำ ทำผิดไปในช่วงเวลาหนึ่ง หรือว่าแบบว่าคือเหมือนกับว่ามันไม่ประจวบเหมาะที่จะสำเร็จในตอนนั้น แต่ว่ามองว่าเดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ เพราะว่า เพราะว่าฟ้ามันเปิด เพราะว่ามันจะหมดทุกข์หมดโศกแล้วนะ อืม ไหนขอดูไพ่สรุปให้คนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งสักนิดนึงนะคะ นี่ไงไพ่สรุปเป็นเงินเป็นทอง ไม่แน่ใจว่าเอาจริงๆบางทีเรื่องงานหรือว่าอะไรหลายๆอย่างหลายๆอย่างที่คุณกังวลก่อนหน้านี้ ถ้าเกิดเป็นคนที่ทำธุรกิจหรืออะไรเงี้ย ยอดขายมันอาจจะตกบ้าง หรือว่าอาจจะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่มันไม่ได้ อะไรหลายๆอย่าง หรือว่าสินค้าที่คุณขายมันอาจจะไม่ ไม่ใช่เป็นกระแสในช่วงนั้น หรือว่าไม่ได้เป็นที่ต้องการในช่วงเวลาหนึ่งนั้นอะไรเงี้ย มันก็อาจจะทำให้คุณกังวลใจในเรื่องยอดขายต่างๆก็ได้เหมือนกันนะคะ ใน ถ้าในเชิงธุรกิจเนาะ แต่ว่ามองว่าหลังจากนี้มันหมดทุกข์หมดโศกแหละ มันฟ้าเปิดละ มัน มันเป็นเงินเป็นทองละ มัน มันอาจจะทำให้ยอดขายของคุณมันเพิ่มขึ้น แต่ว่าดูท่าแล้วเนี่ยคุณน่ะจำ คือมันจะค่อยๆดีขึ้น แต่ว่าไม่ใช่ว่าเราจะอยู่เฉยๆนะคะ เพราะว่าเราอาจจะต้องลงมือทำนู่นนี่นั่น แต่ว่าแค่ว่า เป็นการลงมือทำที่คุณอาจจะรู้สึกดีขึ้น สบายใจมากขึ้น พร้อมที่จะทำมากขึ้น หรือว่า หรือว่าคนรอบข้างอาจจะช่วยเหลือคุณมากกว่านี้นะคะ หรือว่าก่อนหน้านี้ถ้าเกิดคุณในการทำงานทำธุรกิจหรือว่าคนในครอบครัวเนี่ย คุณอาจจะอึดอัดใจจากคนรอบข้างบ้างก็ได้นะ เพราะว่ามันมีดาว มันมีดวงจันทร์ แล้วก็มันมีความอึดอัด เออ บางทีคุณอาจจะพูดคุยกับเขาให้มันถูกที่ถูกเวลา หรือว่าจังหวะเวลาที่เหมือนกับได้เคลียร์กันอะไรเงี้ย น่าจะดีขึ้นนะคะ ทุกอย่างมันน่าจะดีขึ้น ถ้าเป็นในเรื่องความรู้สึกอ่ะ มันก็คงจาก จากที่มันทำ ทำมึนเนี่ย ดอกไม้จากที่มันตูมอยู่มันอาจจะ มันอาจจะผลิบานออกมา อืม ก็เลยมองว่ามันจะค่อยๆแฮปปี้ขึ้น คุณก็พยายามจะทำให้ตัวเองแบบว่าจมปลักลงไปกว่าเดิมนะคะ เพราะว่าไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี่มันจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะ แต่ว่ามันอึดอัดใจอยู่ อืม แต่ว่าเร็วๆนี้เนี่ยมันจะดีขึ้นนะคะ อืม ประมาณนี้นะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งถือว่าค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยเนาะ อืม เดี๋ยวเราไปต่อกับคนที่เลือกไพ่กองที่สองกันเลยค่ะ โอเคมาคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ อืม คู่บุญ คนที่เลือกไพ่กองที่สองคะ ไพ่คู่บุญขึ้นเลย เป็นไพ่ใบแรก ไม่แน่ใจว่าตอนนี้คุณกำลัง in love หรือเปล่า หรือว่า เอ่อ บางคนอาจจะมีพิธีสำคัญในเรื่องเกี่ยวกับคู่ครอง การแต่งงาน หรือว่าคนในครอบครัว ถ้าไม่ใช่คุณอาจจะเป็นคนในครอบครัวก็ได้ พี่สาวพี่ชาย หรือว่าแบบอะไรแบบเนี้ย คืออาจจะมีงานบุญเกิดขึ้นที่เป็นเกี่ยวกับงานแต่งงานหรืออะไรก็ตามนะคะ เกิดขึ้นได้ หรือแม้แต่ตัวคุณเองอาจจะมี ดวงที่จะได้เจอคนที่เป็นคู่ครองของคุณก็ได้เหมือนกันนะคะ มีเป็นแบบ ดวงดีในเรื่องความรักอะไรเงี้ย แต่ว่าต้องระมัดระวังนิดนึง มีไพ่เตือนขึ้นมาว่าคนน่ากลัวกว่าผีนะคะ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้คุณโสดหรือมีแฟนนะ แต่ว่าแบบอยากให้เช็คดูดีๆแล้วกันในการที่จะเลือกใครสักคนเข้ามาในชีวิตที่ว่าไม่ใช่แค่แบบคบเป็นแฟนนะคะ แต่เป็นคนที่เหมือนกับเหมือนคุณอาจจะถึงจุดที่ว่ารู้สึกว่า ช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าอยากที่จะมีใครสักคนที่ก้าวเข้าไปในการใช้ชีวิตร่วมกันเป็นคู่ครองเป็นคู่ชีวิตกันจริงๆอะไรเงี้ย เออ ทีนี้การที่จะเลือกใครสักคนมาเป็นคู่ชีวิตเนี่ยคุณอาจจะแบบว่าต้องมองดีๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าไพ่บอกว่ายังไงเนี่ยมันก็ดีกว่าเดิม ยังไงความรักที่ผ่านมาไม่ว่าจะแย่แค่ไหนหรือว่าจะเป็นจะดียังไงเนี่ยมองว่ายังไงมันก็ดีกว่าเดิมเหมือนคุณเนี่ยอาจจะเป็นคนที่รู้ตัวแล้วก็ได้ว่า ว่าคนเราเนี่ยมันไม่เหมือนกัน คุณพร้อมที่จะปรับตัวที่จะ อะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับคนคนนั้นที่เข้ามานะคะ แต่ว่าคุณเองก็ดูไม่ได้ไว้ใจใครง่ายๆเหมือนกันเนาะ อืม มีไพ่ยับยั้งนะคะ ไม่แน่ใจว่า เออเออคนที่ผ่านๆมาหรือคนเก่าของคุณก่อนหน้านี้เนี่ย อาจจะ ทำให้คุณผิดหวังเสียใจ แล้วแล้วคุณก็กำลังตัดสินใจที่จะ move on ออกมา หรือว่าใครที่แบบอ่ะตอนนี้มีแฟนอยู่แล้ว แล้วก็แฟนค่อนข้างดีก็ตามนะคะ แต่ว่าอาจจะมีคนเก่าๆที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณยังรู้สึกกับเขาอยู่ แต่ว่าคุณอาจจะแบบอืมเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ดีพอสำหรับคุณ หรือคุณคิดว่าเขากับคุณไม่สามารถที่จะไปด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าคุณดูเหมือนว่าคุณพยายามที่จะเดินไปข้างหน้ามากกว่าที่จะมองมาข้างหลังนะคะ อืม มีไพ่สร้างโอกาสด้วยนะ ถ้าในเรื่องการเงินคุณอาจจะมีเอ่อโชคลาภหรือว่าอะไรดีๆเข้ามาก็ได้เช่นกันนะคะ รวมถึงในเรื่องการงาน คุณอาจจะมีงานหรือว่ามีโอกาสเข้ามา หาคุณนะคะ แต่ว่า ต้องระมัดระวังในเรื่องการตัดสินใจการดีลงานการพูดกับคนนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่เกี่ยวกับเตือนว่าแบบเออคนเรานะ มันน่ากลัวกว่าผีเนาะอืมมีไพ่ชโลมใจขึ้นมา มองว่าอ่าถ้าเกิดใครโสดเนี่ย อย่างที่บอกก็คือคุณอาจจะมีงานบุญในบ้าน หรือว่าตัวคุณเองอาจจะเจอคนที่คุณรัก คนที่คุณอยากที่จะใช้ชีวิตด้วยนะคะ เพราะมีไพ่คู่บุญเนาะอืมแล้วก็มันจะดีกว่าเดิม แล้วก็เขาเนี่ยอาจจะเข้ามาเป็นกำลังใจ เป็นคนที่ช่วยเหลือ support คุณเป็นกำลังใจให้คุณเป็นคนที่คอยอยู่ข้างๆคุณตลอดนะคะ แล้วก็ตัวเขาเนี่ยก็เหมือนกับบางทีอาจจะเป็นคนที่จุดประกายต่างๆให้กับคุณได้เหมือนกันในเรื่องความคิดความเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะอยากพัฒนาตัวเองไปให้มากๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืมแต่ว่าคุณพยายามที่จะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะลองดูกันไปเรื่อยๆไปก่อนน่าจะดีนะคะสำหรับคุณเนี่ยเพราะว่าเอ่อคุณอาจจะรู้สึกดีกับเขามากๆเรื่อยๆเรื่อยๆได้แต่ว่าการตัดสินใจเร่งด่วนดูจะไม่ค่อยเหมาะสำหรับคุณที่เลือกไพ่กล่องที่สองสักเท่าไหร่นะคะ ค่อยๆให้ความรู้สึกมันแบบบอกเราเองนะว่าแบบว่าโอเคไหมกับคนคนนี้นะคะ อืมไหนขอดูไพ่สรุปหนึ่งใบนะ ส่งดวงวิญญาณ อืม ส่งดวงวิญญาณ ไม่แน่ใจว่าอ่ะถ้าเกิดสมมติว่าเป็นอ่านตามตรงตัวนี้ก็คือในบ้านของหรือว่าในครอบครัวของคุณที่มาดู ที่คนที่เลือกไพ่กองที่สองเนี่ยอาจจะมีการ ใครที่เสียไปนะคะ แล้วก็ ในในช่วงหนึ่งร้อยวันนี้อะไรเงี้ยอาจจะเป็นช่วงที่ไม่นานมานี้อะไรเงี้ยเขาคนนั้นที่ที่ที่เสียไปเนี่ยอาจจะถึงเวลาที่เขาแบบว่าจะได้ไปเกิดใหม่หรืออะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่อีกอีกกรณีหนึ่งก็คือหลายๆอย่างเนี่ยส่งดวงวิญญาณเนี่ยหมายถึงว่าความทุกข์หรือว่าความคิดหรือว่าหลายๆอย่างที่คุณอาจจะเคยยึดติดในก่อนหน้านี้เนี่ยคุณอาจจะปลดปล่อยมัน คุณอาจจะ พร้อมที่จะเป็นตัวเองมากขึ้น พร้อมที่จะ เออเขาเรียกว่าอะไรอะ move move on ไป แล้วก็พยายามไปทำอะไรในสิ่งใหม่ๆที่ที่มันจะเกิดขึ้นคุณพร้อมที่จะรับมากขึ้นนะคะ ก่อนหน้านี้ไม่แน่ใจว่าบางทีเอ่อถ้าเกิดเป็นเรื่องของคนเก่าๆก็ได้นะ คุณอาจจะมียึดติดหรือว่านึกถึงหรือว่าแบบยังยังอยากที่จะกลับไปหรืออะไรก็ตาม หรือว่าแม้แต่ในเรื่องงานหรืออะไรเงี้ยที่คุณยังยึดติดที่คุณยังรู้สึกว่าคุณไปต่อไม่ได้ในเรื่องงานอะไรเงี้ยหลายๆอย่างคุณอาจจะรู้สึกว่าเออช่างมันเถอะปล่อยมันไป คุณอาจจะ ทำคิดคิดในในในแบบใหม่ที่คุณรู้สึกสบายใจมากขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ อืมประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะอืมเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามเนาะ มากันต่อนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามเนาะ กองที่สามเนี่ยดูซิเป็นเกี่ยวกับอะไร ลมเพลมพัดนะคะอืมคุณจะเจอกับเรื่องอะไรเอ่ยที่มันเซอร์ไพรส์ เจ้ากรรมนายเวรเอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นถ้ามันขึ้นมาแบบนี้คือบางทีคุณอาจจะเจอเรื่องดีๆก็ได้หรือบางทีคุณอาจจะเจอกับอะไรที่ เออเป็นกรรมเก่าของคุณหรือว่าสิ่งที่คุณต้องแก้ไขสิ่งที่คุณต้องเตรียมตัวรับมือกับมันสักนิดนึงนะคะ อืม ความสุขก็มีอยู่ โอเค เอาอย่างนี้ดีกว่า ลมเพลมพัดนี่อาจจะเป็นเรื่องปัญหาบางอย่างที่อาจจะปลดล็อก skill คุณก็ได้เหมือนกัน ลมเพลมพัดเนี่ยอาจจะพัดสิ่งที่ เอ่อ คุณอาจจะรู้สึกว่ามันซวยจังเลย มันเหนื่อยจังเลย มันอาจจะทำให้คุณกังวลใจ หรือว่ามันทำให้คุณปลดล็อกตัวเอง อย่างเช่นว่างานใหม่ๆ ประสบการณ์ใหม่ๆ ที่คุณรู้สึกว่าไม่ควรที่จะมาในตอนนี้ แต่ว่าพอมันมาแล้วอะทำให้คุณเนี่ยสามารถพัฒนาตัวเองไปได้อีกขั้นหนึ่งก็ได้เหมือนกัน แล้วก็สุดท้ายถึงแม้ว่าคุณจะเหนื่อยแค่ไหนนะคะ คุณก็จะพบกับความสุขแล้วคุณก็จะตกตะกอนได้ว่า เออ สิ่งนี้ถ้ามันไม่เกิดสิ่งนี้ สิ่งซวยๆสิ่งนี้เนี่ย มันก็อาจจะทำให้คุณน่ะไม่พัฒนาตัวเอง up level ตัวเองมาได้ขนาดนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะ อืม มีไพ่สร้างโอกาสขึ้นมาอีกแล้ว ถ้าเกิดใคร อ่า มันเป็นไพ่เกี่ยวกับลอตเตอรี่อะเนาะ ถ้าเกิดเป็นใครเป็นเรื่องการเงินหรืออะไรเงี้ย ก็อาจจะมีลาภลอยเข้ามาก็ได้เหมือนกัน หรือว่าอีกแบบหนึ่งก็คือประสบการณ์แย่ๆ หรือว่าสิ่งแย่ๆที่ผ่านมา มันอาจจะทำให้คุณคิดริเริ่มอะไรใหม่ๆ ที่ ที่เหมือนกับตกตะกอนอะไรได้มากขึ้นจาก จากในเรื่องที่คุณเหนื่อย ที่คุณลำบากใจ มันอาจจะทำให้ความคิดนั้นเนี่ย มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะคิดอะไรใหม่ๆ คิดจะทำอะไรใหม่ๆ หรือว่าคิดจะทำธุรกิจ หรือว่าคิดจะทำ เอ่อ พัฒนาตัวเองอะไรหลายๆอย่างขึ้นมาได้นะคะ อืม มีไพ่เกี่ยวกับการทำบุญขึ้นเยอะมากเลย ตั้งแต่ความสุขจนถึงบุญส่งถึง ไม่แน่ใจว่าคุณอาจจะเป็นคนสายบุญหรือเปล่านะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่สามเนี่ย เอ่อ หรือว่าใครที่เพิ่งไปทำบุญมา หรือว่าแล้วก็อาจจะมีการนึกถึงเจ้ากรรมนายเวรก็ได้เหมือนกัน เพราะมีไพ่เจ้ากรรมนายเวรนะคะ ก็มองว่าบุญที่คุณทำเนี่ยส่งถึงจริงๆนะ สำหรับคนที่เพิ่งไปทำบุญมา หรือว่าใครที่ ที่ยังไม่ทำก็ตามนะคะ แต่ว่าคุณอาจจะมีการทำความดีใน ในชีวิตประจำวันของคุณอยู่ก็ได้เหมือนกันนะ อืม แล้วก็มีธาตุน้ำเสียหาย ธาตุน้ำเสียหายเนี่ยบางทีอาจจะเป็นในร่างกายของคุณที่ขาดแคลนน้ำ หรือว่า หรือว่าอีกในแง่หนึ่งกรณีหนึ่งก็คือ เอ่อ ตัวคุณเองอาจจะช่วงนี้อาจจะมีความใจร้อนเป็นพิเศษ แล้ว แล้วมันเหมือนกับไม่ขาดน้ำที่จะมาชโลมใจ นึกออกไหม คือตัวคุณเองอาจจะ อาจจะมีความใจร้อนในช่วงนี้นะคะ อีกแบบหนึ่งก็คือในบ้านของคุณ ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องเกี่ยวกับท่อน้ำ น้ำรั่วน้ำเสีย แท้งน้ำ เอ่อ น้ำ น้ำขาด น้ำไม่ไหล อะไรเงี้ย ต้องระมัดระวังนิดนึงนะในบ้านนะคะ โอเค ไหนขอดูไพ่สรุปสักนิดนึงเนาะ วาจารุนแรง อืม ที่เตือนไปในเรื่องใจร้อนเนี่ย ต้องระวังในเรื่องวาจารุนแรงด้วยนะคะ ก็คือบางทีคุณอาจจะเป็นคนที่พูดไพเราะนี่แหละ แต่ว่าไม่ใช่ว่าคุณจะวาจารุนแรงอะไรหรอก แต่ว่าแค่ว่าไพ่อาจจะเตือนขึ้นมาว่า ให้คุณระมัดระวังในการพูด หรือว่าการติดต่อการสื่อสารกับใครก็ตามนะคะ การพูดเนี่ยจะทำให้คุณ เอ่ ผิดใจกับใครได้ง่ายในช่วงนี้เนาะอืมต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะอืมประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าการเตือนเอ่อการพูด การสื่อสารที่มันเขาเรียกว่าอะไรอะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากที่จะบอกถึงคุณในในแต่ละกองเนาะโอเคก็ประมาณนี้นะคะตรงหรือไม่ตรงยังไงก็มาคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เนาะแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของไอด้วยนะคะเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้ไอได้ทำคลิปดีๆให้ได้ชมกันต่อไปเนาะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ